Oh my gosh ตื่นกันแต่เช้าตี 5มาแต่งหน้านะคะวันนี้เพื่อมารอดูเพลงใหม่ของน้องลิซ่า Born Again แล้วรอบนี้ featuring กับ Doja Cat ด้วยเธอ แล้วก็มี Raye Raye นี่เขาเป็นตัวแม่ R&B ของยุคนี้นะคะทุกคนเผื่อว่าใครจะยังไม่รู้จักนะจ๊ะ ส่วน Doja Cat ก็รู้อยู่แล้ว ไหนระหว่างรอเอามีขึ้นความหมาย born again นะ มี phonetic มาให้ด้วยThe transformation into a new woman อ๋อ เหมือนกับเป็นการแบบมาจากเพลงก่อนหน้านี้ปะว่า new woman แล้วก็มา born again who embraces her freedom ก็คือคนที่ให้ความสำคัญเนาะให้คุณค่ากับอิสระของตัวเอง to become the person she desires to be คือเพื่อที่ให้ตัวเองได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะเป็นเออเลิศนะ เพลงลิซ่าที่สองเพลงนะที่แบบอารมณ์แบบว่า inspiring ผู้หญิงนะเธอ มาแล้วค่ะทุกคน
Times I would've made you a believer, would've showed you what it's like.
สวยมากแม่ glam มา glam สุด If you try นะคะ ถ้าเธอเนี่ยนะ พยายามให้มันมากอีกสักหน่อยหนึ่งนะ I would have made you a believer นี่คือเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนะ เพราะว่ามีการใช้กริยาช่องที่ 2 เห็นปะก็คือย้อนกลับไปพูดถึงอดีตว่าก่อนหน้านี้นะ ถ้าเธอนะ ลองพยายามให้มันมากกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะ I would have made you a believer ฉันจะทำให้เธอกลายเป็นผู้ที่มีศรัทธาในความรัก อารมณ์ประมาณว่าแบบถ้าเธออยู่กับฉันอีกสักหน่อยเนี่ยนะ ฉันบอกเลย เธอจะได้รู้ว่ารักแท้นั้นมันเป็นยังไง ว้าว Would have told you what it's like จะทำให้เธอได้รู้ ว่ามันเป็นยังไง เป็นยังไงยังไงจ๊ะ ตอนไหนจ๊ะ Every single night เลย แล้วทำไมต้องเป็นตอนคืน ทำไมต้องเป็นตอนกลางคืน ทุกคืนเลยฉันจะทำให้เธอได้รู้นะคะ ก็คิดดูแล้วกันนะคะ ตอนกลางคืนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือไปเที่ยว เออ ไปเที่ยวไปปาร์ตี้ ไปปาร์ตี้สนุกสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย เออ เธอก็จะได้สนุกกับฉันทุกคืนเลยนะจ๊ะ อย่างนี้นะจ๊ะอ่ะไป
Just a little more
Time.
Would've made you a believer, would've showed you what it's like.
Every single night ต่อเลย part 1 ตาสมากแม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มัวแต่ดูความตาสนะคะ อู้ไหนตอนนี้ท่อนนี้บอกว่า In the car top down black shades on black shades on in the car top down ก็คือแบบอยู่ในรถละอยู่ในรถ top down คืออะไร คิดว่าน่าจะเป็นรถเปิดประทุนนะคะ เปิดประทุนจะมี top ก็คือเป็นหลังคาใช่ไหมถ้า top down ก็คือเปิดประทุนลงจ้า black shades on ก็คือไง สีดำสีดำนะคะ ก็คือเขาใส่แว่นกันแดดจ้า เด็กออกป้าเวลาขับรถทุกคนลองนึกภาพตาม ขับรถ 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 เปิดประทุนแล้วก็ black shades on นะคะ แว่นดำจ้า Oh, looking so good, can I add? Looking so good, can I add? คือยังไง ก็คือเหมือนกับคนนอกมองเข้ามาแล้วก็แบบ อุ้ย แกว่า แกว่า can I add ก็คือแบบฉันขอเข้าไปนั่งด้วยได้ไหม อันนี้พี่แอน translate จากมุมที่พี่แอนมองนะ ประมาณว่าแบบลิซ่าร้องเสร็จปุ๊บก็เป็นเรย์ร้องต่อว่า looking so good, can I add ขอเข้าไปนั่งด้วยได้ไหมละเธอมันเลิศเหลือเกิน อู้ and I just broke up with my man like โห ดูสีหน้าลิซ่า ขอดูสีหน้าอีกรอบหนึ่งนะ คือเวลาเราบอกเลิกกับแฟนแล้วเราแบบเลิกกันเถอะ อย่างเงี้ยเหรอ ฉันเพิ่งจะบอกเลิกกับ my man มันเลยจ้ะ อือฮึอือฮึอือฮึ
One X in the passenger seat, 'cause I'm done.
นี่เขาบอกว่ามี very very silly silly man ด้วยนะ อารมณ์แบบจะเรียกว่าไงดี silly อ่ะ มันมีหลายความหมายเนาะ silly แบบแปลว่าบ้าบอก็ได้ แปลว่า
ติงตอง
ติงตองขี้เล่น ก็ได้นะคะ มีได้หลายความหมายเลย silly โอ้ one ex in the passenger seat 'cause I'm done. One ex ex ในที่นี้ก็เหมือน ex boyfriend ex boyfriend เนี่ยเชิญไปนั่ง passenger seat ค่ะ 'cause I'm done สำหรับธรรมเนียมของฝรั่ง คนที่มีความสำคัญเนี่ยจะได้นั่งหน้าด้วยกัน เขาจะเรียกว่า shotgun ส่วนคนที่นั่งแบบ back seat หรือว่า passenger seat ก็เหมือนจะเป็นคนที่คือไม่ได้สำคัญแล้วนึกออกปะก็เป็นแค่ผู้โดยสารไปนั่งข้างหลัง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า one ex in the passenger seat ถ้าเป็น ex ฉันเมื่อไหร่ก็เชิญไปนั่งที่ที่นั่งของผู้โดยสารเท่านั้นค่ะ 'cause I'm done เพราะว่าฉันพอละ done, yeah, never going back อะ never ever คือไม่อีกต่อไปไม่ going back, no, no ค่ะ
Up on my dash, got all the receipts to my business woman, a little bit of heartbreak, a little bit.
โอ้ down down rude boy, down down เอาลงเอาลง rude boy อีตัดผู้หนุ่มหยาบคายนะคะ rude boy, get your foot up on my dash เอาเท้าของเธอขึ้นมานั่งอยู่บนคอนโซลฉันได้ยังไง อันนี้คือตีความนะ จากแบบลุคของเพลงอะไรต่างๆเนี่ย คือตัวแม่ตัวมัมมารวมตัวกันแบบนี้เนาะ เราจะไม่ให้ผู้ชายเนี่ยเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์นี้ นึกออกไหม เธอเอาเท้าขึ้นมาวางไว้บนคอนโซลรถฉันเหรอ down down เลย เอาลงเดี๋ยวนี้ เอาลงเดี๋ยวนี้ คบกับฉันอย่ามาทำตัวชิลๆทำตัวกลางๆอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ มารยาทอยู่ที่ไหนนะ แรปสุดแรปสุดมีการพูดถึงท่อน got all the receipts, I'm a businesswoman นะคะมีการแบบพูดให้ตัวเองมีความฮึกเหิมนะคะนะเป็นการพูดชื่นชมตัวเองนั่นเองก็คือฉันเนี่ย got all the receipts นะคืออะไรฉันได้ใบเสร็จมาหมดเลยอะไรแม่ มันก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยซื้อของเอง เราเป็นผู้หญิงที่เราดูแลตัวเองอยากได้อะไรเราก็ซื้อเอง เวลาเราซื้อของเองเราก็จะได้ receipt มาก็คือใบเสร็จมาใช่ไหมคะ I'm a business woman ด้วย บอกเลยฉันเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะจ๊ะ มาต่อ A little bit of heartbreak อย่างเงี้ยนะตอนเรา heartbreak a little bit of heartbreak a little bit of heartbreak นะคะก็คือแบบอ่ะโอเคยอมรับฉันก็มีเสียใจมาบ้างแหละ ก็มีโดนทำร้ายจิตใจมาบ้างแหละมีอยู่แล้ว How could you do that? แล้วก็มีแหละ moment ที่ฉันต้องผ่านมาต้องเจอมาก็คือต้องคอยพูดกับคนอื่นว่า เฮ้ยทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยนะคะคือก่อนจะเป็นคนที่เข้มแข็งได้ขนาดนี้ ฉันก็เจออะไรมาเยอะ A little bit of talking out your ass ก็คือก็มี moment แหละที่ต้องบอกกับผู้ชายว่าหยุดไร้สาระสักทีหนึ่งได้ไหมหยุดพูดจาโกหกสักทีหนึ่งได้ไหมนึกออกไหมก็คือเหมือนตัวเองก็ผ่านความสัมพันธ์ที่แย่ๆมาเหมือนกัน อู้อันนี้แรงนะบอกว่า a little bit of look at what you had but could not hold ดูสิว่าเธอน่ะเคยมีอะไร เธอเคยมีอะไรอยู่ในมือแต่เธอน่ะถือไว้ไม่ได้ ก็คือเป็นการเหมือนบอกผู้ชายนั่นแหละค่ะว่าแบบเนี่ยฉันน่ะมีคุณค่ามากๆนะ เธอเคยมีฉันอยู่ในมือด้วยซ้ำเธอเคยได้ครอบครองตัวฉันด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายเธอก็รักษาไว้ไม่ได้ อู้ and that's on you แล้วมันก็เป็นความผิดของเธอล้วนๆ100%ค่ะ too bad ก็เสียใจด้วยแล้วกันนะ I'm about to make it hurt as I vroom vroom อ่ะฉันจะปังละฉันจะแบบประสบความสำเร็จแล้วนะ as I vroom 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 เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเสียงของรถนะคะ ซึ่งมันจะเป็นรถที่ต้องเครื่องแรงจริงๆ เท่านั้นถึงจะมีเสียงถึงขั้นที่ออกมาได้แบบ vroom vroom แบบนี้แสดงว่าอาจจะเป็นรถแบบ Lamborghini Ferrari อะไรอย่างนี้เลยนักเรียนก็แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จ ฉันทิ้งเธอละ ฉันไปละ ฉันจะไปปัง ฉันจะไปดัง ฉันจะไปประสบความสำเร็จ ฉันจะไปขับ Lamborghini แล้วบ๊ายบาย อย่างนี้เลย
Ice cold, how I leave you alone, but please.
อยากทำแล้วสวยแบบลิซ่า แต่อันนี้ทำแล้วเหมือนกับแบบไปกินเลือดสดมา <laughs> โอ้อย่างนี้เลยนะคะลิซ่าชอบทำแบบนี้นะคะ นี่ ice cold how I leave you alone เออ ice cold คืออะไร เยือกเย็น วิธีที่ฉันทิ้งเธอให้อยู่คนเดียว มันช่างเลือดเย็นเหลือเกิน มัน ice cold มากๆ อู้มีการจูบ bye bye อย่างนี้ด้วยนะ จูบ bye bye and please tell your mother I'ma miss her. I'ma ในที่นี้คือ I'm going to นะ I'm going to นี่จดไว้เลยนะอันนี้มีประโยชน์มากฝรั่งพูดบ่อยมากนะคะ มันเป็นตัวย่อนะ please ยังไงก็บอกแม่เธอด้วยแล้วกันนะว่าฉันจะคิดถึงแม่เธอ ฉันจะคิดถึงหล่อนนะ ยังไงก็ฝากสวัสดีทักทายแล้วก็บอกแม่ด้วยว่า คิดถึงนะนะคะ ก็อันนี้ก็แอบมีความแรง คือพี่แอนว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเคยจริงจังมาในระดับหนึ่งนะ ถึงขั้นที่ว่ารู้จักพ่อรู้จักแม่ได้นะคะ เลิกกันก็ยังมีการบอกด้วยว่าบอกแม่ด้วยนะว่าฉันคิดถึงอู้เรย์น้องเรย์มาแล้วน้องเรย์ อยากรู้ว่ารูปปั้นนี่คือเป็นลิซ่าหรือเปล่าเนี่ย ขอดูนิดนึงนะใช่ใช่ปะ ใช่เนี่ยรูปปั้นลิซ่ามีใครรู้บ้าง ไม่ใช่ดูผ่านๆแล้วจบไปนะจ๊ะนี่รูปปั้นของน้องลิซ่าเลยฉันจำปากนี้ได้นะคะอ่ะท่อนนี้ร้องยังไงนะ ไหน เออ Every single night เออขอแปลก่อนนะคะ Every single night ทุกๆคืนเลย ทุกคืนเลย To be born again ที่ได้เกิดใหม่ทุกคืนนะจ๊ะ มันเป็นยังไง ทีนี้หลาย ๆ คนก็แบบแม่แม่แม่แป๊บนึงนะ อะไรคือว่าแบบเกิดใหม่ทุกคืนมันคือยังไงนะคะอ่ะทุกคนคือด้วยความที่แน่นอนมีการ collab กับ Doja Cat ทุกคนก็รู้สไตล์ของ Doja Cat อยู่แล้วนะว่าเขาก็จะมีความแบบ 18 up สไตล์เขาอยู่แล้ว ซึ่งพี่แอนว่าการที่ลิซ่าเนี่ยมา collab กับ Doja Cat collab กับน้อง Raye เนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีความ 18 up มากขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องตกใจในสิ่งที่พี่แอนกำลังจะแปลต่อไปนี้นะคะ เพลงนี้เนี่ยมันมีความ 18 up สูงมาก บางทีก็ 20 up เลย ใครเป็นเด็กที่ดูอยู่ตอนนี้ขอให้ฟังอย่างเปิดใจนะคะ โอเค born again ในที่นี้คืออะไรเกิดใหม่แม่ การเกิดใหม่ก็คือการที่เราแบบ โอ้โห เหมือนฟินแล้วแบบมีความสุขมากๆ จนกระทั่งเรา เหมือนได้เกิดใหม่ เหมือนได้เป็นคนใหม่แบบโอ้ ว้าวนักเรียนนึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้าแปลในเชิง 18 up มันก็จะเป็นเหมือนกับว่า ถ้าเธอยังอยู่กับฉันนะ ฉันจะทำให้เธอได้รับรู้เลยว่าทุกคืนที่เธอได้ สุดยอดทุกคืนเนี่ยมันเป็นยังไงเหมือนเธอได้เกิดใหม่ทุกคืนเลยมันเป็นยังไง อย่างนี้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าก็มีทีมงานก็บอกว่าพี่แอนเราก็อย่าไป 18 up 100%ก็ได้นะมันอาจจะมีอีกความหมายหนึ่งก็ได้ว่า ถ้าเธอได้อยู่กับฉันเนี่ยอาจจะเป็นการตีความก็ได้ว่า ถ้าเธอยังอยู่กับฉันเนี่ยฉันจะทำให้เธอน่ะมีความสุขมากๆเลยนะ <laughs> ความหมายเปลี่ยนเลยนะอารมณ์แบบ อันนี้อันนี้อย่างนี้เลยนะคะก็แล้วแต่เธอเป็นสาย dark หรือเธอเป็นสายขาวเธอก็แปลอย่างนั้นเองแล้วกันก็เลือกเองนะคะ แล้วก็บอกว่า if you stay just another few nights แล้วถ้าอยู่อีกสักหน่อยนึงเนี่ยแล้วต้องใช้คำว่ากลางคืนด้วยนะ ถ้าอยู่อีกสักไม่กี่คืนนะ I could have made you pray to Jesus <laughs> เธอคือถ้าใคร 18 up คือ 18 up นี่คือจะรู้แล้วนะ ถ้าอยู่กับฉันต่ออีกสัก 2-3 คืน few few nights ฉันก็จะทำให้เธอเนี่ยถึงขั้นที่ต้อง กราบกรานแบบสวดมนต์กับพระเจ้าเลยแต่บางคนก็คืออะไรแม่ไม่เข้าใจ แม่ช่วยอธิบายให้มันละเอียดได้ไหมคืออย่างนี้นักเรียนอ่ะอันนี้เป็นเชิงขออนุญาตนะ เอาเชิงแบบไม่ 18 up ก่อน ถ้าไม่ 18 up ก็อารมณ์แบบว่าถ้าเธออยู่กับฉันอีกสักคืน 2 คืนนะ ฉันก็จะทำให้เธอน่ะ I could have made you pray to Jesus เอาให้แบบไม่ 18 up ทีมงานช่วยด้วยค่ะ พอดีเป็นคนที่ลามกจกกระเปรตนิดหนึ่งนะคะ
เออก็จะเป็น feel ว่า เหมือนเปรียบเทียบว่าเราอ่ะมีอิทธิพลมากจนแบบว่าสามารถเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายได้ทั้งในเชิงอารมณ์แล้วก็ความเชื่อแบบจากคนที่ไม่เชื่อกลายเป็นเชื่อในพระเจ้าได้เลย
อ่ะ อ๋อ อ๋ออันนี้โหทีมงานมีความใสๆอะรักใสๆหัวใจสี่ดวงมากเลยอะเธอแต่มาสิ่งที่พี่แอนถนัดแล้วค่ะทุกคน 18 up เวลาผู้ชายเนี่ยนะคะเขามี เพศสัมพันธ์นะคะมีเพศสัมพันธ์เนาะแล้วเขาแบบฟินมากๆเนี่ยมันก็จะมีการตะโกนออกมานึกออกปะตะโกนชื่อพระเจ้าออกมาแบบ oh my God oh Jesus Christ อะไรแบบนี้เป็นการอุทานที่แบบสำหรับคนที่ถึงจุดสุดยอดอะนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้ก็เลยต้องการจะสื่อว่าถ้าเธออยู่กับฉันอีกสัก 2-3 คืนนะฉันจะทำให้เธอถึงขั้นต้องสวดถึงพระเจ้าเลยทีเดียวคือเธอจะถึงจุดสุดยอดที่ต้องสวดถึงพระเจ้าเลย นะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะ Would I show you to the light จะทำให้เธอเห็นแสงเลย <laughs> คือมันจะให้แปลยังไงไม่ให้18 up มาเนี่ยฉันจะทำให้เธอเห็นแสงอะแบบว่าเห็นแสงสว่างทางจิตใจ แสงสว่างทางจิตใจนะคะเธอทำให้เธอเป็นคนดีเป็นคนดีเข้าหาทางธรรมนะคะเข้าหาทางธรรม every single night ทุกคืนเข้าหาทางธรรมทุกคืนนะคะ to be born again baby ให้เธอได้เกิดใหม่ทุกคืนเลยนะจ๊ะที่รักจ๋าประมาณนี้นะคะทุกคน นะคะก็ต้องเข้าใจเนาะ collab กับ Doja Cat เนาะก็ต้องมีแหละเนื้อเพลงแบบนี้นะคะอ่ะต่อ Every single night โอ้ to be born again born again ขอดูก่อน ฉันชอบลิซ่าผมทรงนี้มาก ทำให้ฉันนึกถึง Star Wars Star Wars เธอ ตอนนี้แบบควีนอะทำผมอย่างเงี้ยน่ารักมาก Every single night born again เอามาแล้วแม่โดจา แม่โดจาคือมาชุดแม่ชีอะแม่โดจา <laughs> ก็คือจะ pray to Jesus เลยเนี่ย แม่ชีมาแล้ว อู้ non-believer เธอน่ะ non-believer อารมณ์แบบอีพวกไม่ศรัทธา อีพวกไม่รักจริง แม่ชีมาทำโทษแล้ว นี่ You've bitten from the fruit you can't give back อันนี้คือศาสนาคริสต์นะคะทุกคนก็คือในสวนศักดิ์สิทธิ์เขาจะมีต้นไม้เป็นต้นแอปเปิลใช่ไหมแล้วก็เหมือนเขาก็มีข้อห้ามไว้ว่า อย่ากินแอปเปิลจากต้นไม้ต้นนี้นะคะ แต่อาดัมก็ดันไปหยิบมาแล้วก็กิน ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นการเอามาเปรียบเทียบในเพลงนี้ว่าคุณน่ะ bitten from the fruit you can't give back เธอเอาผลไม้นั้นน่ะ มากัดมากิน แต่เธอน่ะย้อนเวลากลับคืนไปไม่ได้แล้วนะ คือเธอไม่สามารถที่จะ give back ได้แล้วอ่ะ เธอมีแต่ take อย่างเดียวอารมณ์แบบเห็นแก่ตัว เออ เอาแต่ได้ แต่ไม่เคยคิดที่จะให้ ไม่เคยคิดที่จะให้กลับคืน Nice to leave ya ดีแล้วที่ฉันทิ้งเธอไป I would be a fool not to ask ฉันก็คงจะโง่อะนะถ้าฉันไม่ถามซะหน่อย Do your words seem gospel to you now? Gospel แปลว่าแบบศรัทธาหรือว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นคำเทศนาของทางศาสนาเนาะทุกคนเนาะเขาต้องอาจจะสื่อแหละว่าเหมือนก่อนอันนี้ทุกคนจำได้ปะที่เป็นท่อนที่แบบพูดว่า talking your ass out ก็คือเป็นการที่บอกว่าผู้ชายอ่ะพูดจาไร้สาระหรือโกหกใช่ไหมตอนนี้ผู้หญิงก็กลับมาถามต่อว่าเป็นไงคำโกหกของเธอมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นบ้างหรือยังมันแบบเป็นความจริงขึ้นบ้างหรือยัง Choosing to carry on นะฉันก็โอเคพยายามแบบโอเคไปต่อไม่เป็นไร แต่ทำไม Too many lies would be wrong, so wrong แต่คือถ้าโกหกมากไปมันไม่ได้ปะมันโคตรผิดเลยนะ So sad แย่เนาะ You pop tags on my shopping spree คือน่าจะเป็นอารมณ์แบบเธอทำให้ความสุขฉันหายไปอะไรอย่างงี้ปะเธอมาแย่งความสุขของฉันไป tag มันคือแบบป้ายราคาใช่ป่ะเวลา pop tag ก็คือการดึงป้ายราคาออกแปลว่าซื้อแล้ว on my shopping spree ก็คือแบบ ซื้อจากเงินของฉันนะเอาง่ายๆคือเธอช้อปปิ้งจากเงินของฉันแต่ซึ่งพี่แอนมองว่าอันนี้มันเป็นการพูดในเชิงเป็นนัยยะมากกว่าว่าเธอมาเอาความสุขของฉันไปหรือว่าที่เธอมีความสุขได้ก็เพราะฉัน มันน่าจะแปลได้ในหลายๆเชิงแต่ว่าก็เป็นเชิงที่ไม่ดีสำหรับตัวผู้ชายนั่นแหละนะคะแล้วก็ stayed mad when I showed him all the long receipts แล้วยังแถมทำเป็นโกรธอีกนะทั้งที่ฉันเวลาที่ฉันโชว์ long receipts ให้ดูอ่ะถ้าแปลตรงๆตัวเลยนะเรานึกภาพตามคือการที่ผู้ชายซื้อของซื้อของซื้อของใช้เงินผู้หญิงใช่ปะแล้วผู้หญิงโชว์ receipt ให้ดูว่าแบบนี่เธอดูนะเธอซื้อเยอะขนาดไหนแล้วผู้ชายแบบ stayed mad ยังโกรธยังงอนยังโมโห พี่แอนคิดว่ามันคือนัยยะผู้หญิงต้องการจะสื่อว่าฉันให้เธอมากแค่ไหนฉันเปย์ความรักให้เธอเปย์อะไรให้เธอมากแค่ไหนสุดท้ายก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้เธอเป็นคนดีได้เธอก็ยังเป็นคนที่แบบงี่เง่า treat ฉันไม่ดีอยู่ดีนั่นแหละประมาณนี้ประมาณนี้พี่แอนคิดว่านะแล้วก็ they laugh at your crash out like a comedy คืออันนี้ถ้าแปลตรงตัวก็เหมือนกับว่าพวกแคชเชียร์เนี่ยเวลาเขาเห็นเธอ crash out ออกไป crash out ก็คือการเดินออกจากร้านค้าไปเนี่ยตอนที่ช้อปปิ้งเสร็จเนี่ยเขาก็มองเธอแล้วก็หัวเราะเยาะใส่ นะแต่ว่าถ้าแปลในเชิงนัยยะก็คือคนนอกเวลาเห็นพวกเราสองคนคบกันน่ะเขาก็มองเธอเป็นตัวตลกนั่นแหละเพราะว่าคนเขาดูออกคือนักเรียนนึกออกป่ะเวลาเราเห็นเพื่อนเราเนี่ยคบกับผู้ชายที่เฮ้ยมันไม่ได้อะมันไม่ work อะเราก็มีความแบบแกผู้ชายคนนี้มันไม่ได้จริงๆเว้ยคือคนนอกเขาดูออกหมด they ในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงคนนอกอะเขาดูออกว่าผู้ชายคนนี้ ไม่เอาไม่เหมาะไม่ใช่เปรียบเสมือนตัวตลกอะ หูอ่ะนะคะ I can't be a sugar mom จะให้ฉันเป็นแม่เลี้ยงเหรอ ให้ฉันเปย์เหรอ Get a job for me หางานทำซะไหม Shit shit โถเว้ยอารมณ์แบบโถเว้ย Boy let go คือนักเรียนถ้าผู้หญิงเรียกผู้ชายว่า boy เนี่ย แต่เป็นผู้ชายที่โตแล้วแล้วไปเรียก boy เนี่ย เป็นการ insult อย่างหนึ่งนะเหมือนเป็นการดูถูกผู้ชายว่าผู้ชายไม่โตสักทีหนึ่งอะแบบ you're like a boy ทำไมทำตัวเหมือนเด็กผู้ชายเลยวะโตแล้วนะ เออเพราะฉะนั้นเรียก boy ในที่นี้ก็ <sighs> ไม่โตสักที let go พอเหอะ Let me live happily forever after more ขอฉันมีความสุขบ้างเหอะอยู่กับแกฉันไม่มีความสุขเลย นี่แล้วในวิดีโอเนี่ยนะคะมีการแบบโชว์ให้เห็นว่าตัวเองถูกมัดอยู่นะ โดจาแบบถูกมัดอยู่ ก็น่าจะเป็นการสื่อป่ะว่าแบบอยู่กับผู้ชายคนนี้ไม่มีความสุข ไม่มีอิสระ เหมือนเป็นคนที่ถูกมัดไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีการบอกว่า you play the game smart เล่นฉลาดนี่ letting little me little มันมาจาก little ก็คือปล่อยให้ตัวฉันในตอนนั้นที่ยังแบบไม่ได้ strong แบบตอนเนี้ย pass go ก็คือให้ฉันผ่านเข้ามาทำเป็นแหมเออให้ฉันผ่านเข้ามาให้ฉันเข้ามาอยู่ในชีวิตเธอได้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉัน lucky เนาะที่ฉันมีเธอตอนนั้นน่ะเพราะว่าฉันมันยังประสบการณ์น้อยไงเออ cause ยังไงต่อโอ้เหมือนเอวาเลยแม่ นี่ไง เห็นไหมมีแอปเปิลเห็นไหมทุกคน คนอะไรอะแต่งลุคไหนก็คือสวย Every single night you stay just every single night. โคตรแรปเลยนะคะอ่ะมาแปลกันนะคะ Seasoned like the cinnamon the way I'm getting rid of you seasoned like the cinnamon อันนี้เป็นการแปลแบบนัยยะ
ผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะคะ ฉันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว ดังนั้นฉันก็เลยตัดเธอได้ง่ายๆเลยจ้ะ I'm only gonna make you need religion at the minimum อันนี้เป็นการแปลในเชิงแบบ 18 up อีกแล้วทุกคน 18 up อีกแล้วอะ And I'ma do it diligent แล้วฉันจะทำอย่างอะไรดี อย่างขันแข็งเหรอ
อย่างขันแข็ง
<laughs> และฉันจะทำอย่างตั้งใจอย่างขันแข็ง I'm looking for a synonym ไหนขอหาคำหน่อยสิ I'm trying to find the words to tell him I ain't even feeling him. โอ้ยไม่รู้จะพูดกับเขายังไง จะไม่รู้จะพูดกับผู้ชายยังไงดีนะคะ คือหาคำไหนมาพูดดีนะ ให้มันดูสละสลวยว่าเนี่ย ตอนที่มีอะไรกัน ฉันแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย นี่คือการด่าผู้ชายแบบถ้าผู้ชายได้ยินคือผู้ชายร้องไห้แล้วนะ ร้องไห้อะนะ ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ถ้าแปลแบบไม่เอา 18 up แบบนี้ก็น่าจะอารมณ์แบบ ฉันไม่ได้รักเขาแล้ว เออ อย่างนี้ก็ได้อารมณ์แบบอยู่ด้วยกันฉันก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขแล้วอะไม่ได้รักแล้วอะ Don't ever let me be deficient in อย่าให้ฉันของขาดเด็ดขาดเลยนะ แล้วยังไงต่อ Oh wow นะ Wish that you could wake up and then take me like a vitamin อยากให้เธอตื่นมาแล้วก็ร้องหาฉัน กินฉันเหมือนต้องกินวิตามินเลย โอ้โห I learned the hard way to let go now to save my soul ฉันเนี่ยได้เรียนรู้อย่างสะสมแล้วว่าฉันต้องปล่อยเธอไป เพื่อที่จะรักษาจิตใจของฉันไว้ รักษาแบบร่างกายรักษาตัวฉันไว้ เออ ฉันชอบช็อตเนี้ย เหมือนโรมาเนียเธอ Every single night to be born again ชอบอะ to be born again just เลิศมาก สามตัวแม่ ปรบมืออ่ะต้องบอกว่าเพลงนี้คือแบบมีความเนื้อหาในยงในยะนี่คือเยอะมากนะ สรุปแล้ว overall นะคะพี่แอนคิดว่าเพลงนี้ก็ยังมีการ empower ผู้หญิงด้วยกันอยู่นะ ก็คือเหมือนเป็นการสอนแบบพี่สาวสอนน้องอะว่าถ้าเจอคนไม่ดี เจอผู้ชายไม่ดี เจอผู้ชายที่เขาคิดแต่จะ take advantage กับเรา เอาเปรียบเรานะคะ หรือแบบให้เราทำนู่นทำนี่ให้แต่ไม่เคย give back อะไรให้เราเลยเนี่ย สิ่งสำคัญคือการตัดเขาออกไปจากชีวิตเถอะ แล้วก็ใช้ชีวิตของเราดีกว่านะคะ พยายามผลักดันให้ผู้หญิงทุกคนแบบพึ่งพาตัวเองได้นะคะ เออทำอาชีพทำการทำงานหาเงินของตัวเองได้ แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร เหมือนตั้งแต่เพลงของ New Woman นะ ตอนเปิดมาเขายังมีการพูดถึง New Woman ก็คือเพลงก่อนหน้านี้ของลิซ่าใช่ปะทุกคน แล้วก็มาถึงเพลงนี้ก็ยังเป็นแนว empowering อยู่นะคะ ถึงแม้อาจจะมีการพูดถึง อ่ะอาจจะมีการพูดถึงเพศตรงข้ามเยอะอาจจะมีการพูดถึงความรักเยอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่แอนว่าความรักมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราเยอะจริงๆเนาะถ้าเราไม่สามารถตัดความรักที่ไม่ดีออกจากชีวิตได้ พี่แอนว่ามันก็ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อชีวิตเราเยอะจริงๆ ดังนั้นฟังเพลงนี้แล้วมันมีความฮึกเหิมนะ อารมณ์แบบว่าถ้าตอนนี้ฉันคบผู้ชายไม่ดีอยู่ฉันโทรไปบอกเลิกทันทีเลยจ้าเลิศเก๋มากเวอร์ อ่ะก็ต้องยอมรับเพลงนี้ตอนแรกฟังแล้วยังรู้สึกว่าไม่ติดหูนะ แต่ว่าพอประมาณฟังสองรอบอะรู้สึกว่าเออติดหูแล้ว To be born again born again baby นะได้แล้วลองได้แล้วนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ ทุกคนชอบลุคไหนของน้องลิซ่าในเพลงนี้มากที่สุด ลองโหวตที่คอมเมนต์หน่อยจ้ะอยากฟังเหมือนกันว่าทุกคนชอบลุคไหนมากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ครูพี่แอนทำคลิปแปลเพลงไหนอีกบอกได้เลย เดี๋ยวทำคลิปแปลเพลงเพิ่ม ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องครูพี่แอนด้วยนะคะ จริงๆ ไม่ได้มีแค่แปลเพลงนะ สอนภาษาอังกฤษก็เยอะนะคะเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดว่าโอ้พี่แอนเลิกสอนภาษาอังกฤษแล้วแปลเพลงแทนนะคะ ยังมีสอนภาษาอังกฤษ ช่องนี้สอนภาษาอังกฤษเยอะมาก กด follow กด subscribe ไว้รับความรู้ภาษาอังกฤษดีๆ จากครูพี่แอนได้ทุกวันค่ะ บ๊ายบาย
Baby, to be born, oh baby, baby, to be born again. To be born again, baby, to be born again.